สวัสดีครับท่านสมาชิกทุกทุกท่านด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นสูตร ปักหลักสิบล่าง แบบตัวเดียวครับ สี่ ตัวนี้เดินมาสี่งวดติด ในงวดที่สี่ที่ผ่านมาครับสูตรนี้ คำนวณได้ที่แปดครับผลออกแปดห้านะครับส่วนสูตรเก่า สูตรนี้ครับ งวดที่ผ่านมาครับคืองวดที่หกที่ผ่านมา คำนวณได้ที่ห้าครับผลออกแปดห้าครับสูตรนี้หลุดไปที่หลักหน่วยครับ แต่ว่าในคลิปนี้ครับที่ผมจะมาให้ดูจะเป็นสูตรใหม่นี่ครับ ดิ่นตัวเดียวที่หลักสิบนะสูตรนี้เดินมาสี่งวดติดเป็นสูตร ระยะวางผลดิ่นสิบแรงตัวเดียวครับ ส่วนสูตรที่ได้เลขห้าสูตรนี้ ซึ่ง ผมลงไว้แล้วนะครับซึ่งจะมีในคลิปก่อนนั้นนะครับ สำหรับสูตรนี้ครับเป็นสูตรใหม่เด่นสิบแรงตัวเดียวครับ ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินคือในงวดเดียวห้าสี่นะครับ ในงวดแรกครับได้เลขห้าครับผลออกห้าสี่ครับ ห้าตัวนี้มาที่ตำแหน่งหลักสิบครับ ในงวดที่สองสูตรนี้ครับได้เลขสาม ผลออกสามสองครับสามมาที่ตำแหน่งหลักสิบครับถูกเป็นสองงวด ต่อมาครับ ในงวดที่สามครับสูตรได้เลขสาม ผลออกสามหกนะครับ ต่อมางวดที่สี่ ดินแปดผลออกแปดห้าครับแปดตัวนี้มาที่ตำแหน่งหลักสิบครับสูตรนี้เดินมาสี่งวดติด งวดนี้เป็นงวดที่ห้าที่ผมจะนำมาคำนวณไว้ชมกันนะครับ ท่านใดที่สนใจสูตรนี้เข้ามาลองคำนวณดูนะครับว่าสูตรนี้เดินมาตรงเนื่องจริงหรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะคำนวณเทียบดูตั้งแต่ในงวดแรกที่ สูตรนี้เริ่มเดินนะครับ งวดที่สูตรนี้เริ่มเดินคือจะเป็นงวดที่ออกห้าสี่นะครับก็จะ คำนวณ เริ่มในงวดที่ออก ห้าศูนย์นะครับ จะเริ่มคำนวณ ในงวดที่ออกห้าศูนย์นะครับ สำหรับวิธีคิดสูตรปักหลัก สิบแรกตัวเดียวสูตรนี้ครับ ใช้ตำแหน่งหลักแสนบวกด้วยหลัก พัน บวกหลักสิบบน บวกกับหลักหน่วยบน บนหน่วยล่างคูณสองนำบวกด้วยหกคงที่ครั้งครับ ท่านผู้ชมครับมาลองบวกเทียบดูครับ แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดยี่สิบสองบวกเจ็ดยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าบวกหก คงที่เป็น สามสิบห้า ตัดตัวหน้าออกไปครับฉะนั้นตัวเดียวที่ทำได้งวดแรกเด่นเลขห้าครับ ผลออกห้าสี่ครับ ต่อมานะครับสถิติงวดที่สองครับ ในงวดที่สอง ผลออกสามสองครับถัดจากห้าสี่ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณเทียบดูครับนำเลขที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณดูครับ สูตรนี้ครับวิธีคิดใช้ตำแหน่งหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับนำบนหลักพันบนหนึ่งครั้ง นำบนหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยล่างคูณสอง สี่ สอง แปดนำบนด้วยหกของที่ครั้งครับ ท่านผู้ชมมาลองบวกเทียบดูครับ นำแปดบวกแปดเป็นสิบหกบวกเก้าเป็นยี่สิบห้า บวกสี่เป็นยี่สิบเก้าบวกแปด สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดบวกหกเป็นสี่สิบสามครับ ผลลัพธ์ที่ได้ในงวดที่สองดินเลขสาม นี่คือเลขถึงสิบแรกที่ทำได้ครับ ในงวดนั้น งวดที่สองผลออกสามสองนะครับ งวดต่อมาครับจะเป็นงวดที่ งวดที่สามในงวดนั้น คำนวณได้เลขสามเป็นตัวเดิมในงวดนั้นครับผลออกสามหก ท่านผู้ชมก็มาลองคำนวณดูครับนำเลขที่ออก ในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ครับวิธีคิด ใช้ตำแหน่งหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับหลักพันบนหนึ่งครั้งนำไปบนหลักสิบ บนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง นำไปบนหลักหน่วยล่างบวกกันสองครั้ง นะครับ แล้วก็บวกด้วยหกคงที่ครั้งนะครับนี่คือวิธีคิดสูตรสิบล่างนะสำหรับสูตรนี้ดินผู้เดียวนะครับ นำเจ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบสี่ครับสิบสี่บวกหกเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสาม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกสี่เป็นยี่สิบเจ็ดครับยี่สิบเจ็ดบวกหกเป็นสามสิบสามครับงวดที่สามคำนวณได้เลขสามเป็นเลขดินสิบล่างที่ทำได้ครับในงวดนั้นครับผลออกสามหกนะครับถ้าจะสามสองออกสามหก เลขสามตัวนี้มาที่ทำหลักสิบล่างครับถูกเป็นสามงวดครับ งวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่สี่ที่ผ่านมาครับมาลองคำนวณเทียบดูครับ งวดที่สี่ผลออกแปดห้านะครับ สูตรนี้ครับคำนวณได้ที่แปดครับผลออกแปดห้า ท่านผู้ชมก็นำผลที่ออกในงวดนี้มาตั้งคำนวณเทียบดูครับ สูตรนี้ครับวิธีคิดใช้ลำหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับหลักพันบนหนึ่งครั้งหลักสิบบนหนึ่งครั้งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้งครับหน่วยล่างบวกกันสองครั้ง นำไปบวกด้วยหกคงที่ครั้งครับ นำหกบวกเก้าเป็นสิบห้าครับสิบห้าบวกแปดเป็นยี่สิบสามบวกเจ็ด เป็นสามสิบ สามสิบสองบวกหก ผมที่เป็นสามสิบแปดครับ วันที่สี่ที่ผ่านมาครับสูตรนี้ได้ผลลัพธ์ คลิกแปดดิ่งที่สิบล่างครับ ผลออกแปดห้านะครับ สำหรับสูตรนี้ครับเดินมาต่อเนื่องเลยครับสี่งวดติดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่ห้าครับที่ผมจะนำมาคำนวณไว้ชมกันนะครับ เป็นสูตรเดินดีนะครับเด่นตัวเดียวที่หลักสิบครับ ท่านที่สนใจสูตรนี้มาคำนวณดูครับ สูตรนี้วิธีคิดใช้ตำแหน่งหลักแสนบนหนึ่งครั้งครับหลักพันบนหนึ่งครั้งครับ บวกกับหลักสิบบน บวกกับหลักหน่วยบนบวกกันหนึ่งครั้งนะครับหน่วยล่างบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็นำบวกที่หกคงที่ครั้งนะครับ นำสองบวกหกเป็นแปดครับแปดบวกสอง แปดบวกสองเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ดครับสิบเจ็ดบวกหกคงที่เป็นยี่สิบสามครับ ในงวดนี้ครับคำนวณออกมาได้เลขสามครับ นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ในงวดนี้ครับ งวดนี้เป็นงวดที่ห้านะครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปเส้นนะครับสูตรนี้เป็นสูตรเด่นสิบล่างตัวเดียวนะครับเดินมาแล้วสี่งวดติดนะครับ ในงวดนี้ครับคำนวณออกมาได้เลขสาม นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือแนวทางงวดวันที่สอง พฤษภาคม สองห้าหกแปดครับ ประมาณนี้นะครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้งวดนี้ครับสูตรนี้เป็นสูตรสิบล่างตัวเดียวนะครับวันนี้เดือนที่สามครับท่านผู้ชมก็ลองนำไปเซลนะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ